ไป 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 ขึ้นไปเร็ว ขี้อยู่ ไปลูก ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไปเร็ว ลูกเพิ่นยังบ่อยากขึ้นอยู่ เล่นน้ำอยู่ มาล่ะ ไป ขึ้นมา มาเร็วๆ แม่เขาสิขึ้นหนีจากกันเด้นะ ไปเมือบ้านเลย ให้ขึ้นไปแล้ว ขึ้น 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 เขาเมือเฮือนแล้วนะ เขาขึ้นไปแล้ว ไป ไปล่ะ ไป ไปลูก ไป ขึ้น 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 ไป ไป ขึ้นไปเร็ว ไป ไป เฮา เข้าคอกเฮาพุ้นไป เมือเฮือนเฮาไป ไปล่ะ ไป ไป ขึ้นไป โอ้ นางพญาเอ้ย ตัวสิขึ้นได้หนักดาก ดากใหญ่หลายเพิ่นหั่นละ อึงลึงอยู่ ว่านบักตูน ไปลูก ไป ย่างไป ย่างไป ไปแม่ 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 ยกไปลูก ยก ไปแม่ ไป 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 ขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว มันค่ำแล้ว ไป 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 อันนี้น้อยนี่ อันนี้น้อยนี่แม่ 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 <laughs> ฮะ แม่นหยัง แม่นหยังลูก แม่นหยัง ฮะ แม่นหยัง หึ แม่นหยัง ไป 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 ไปลูก ไป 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 ขึ้น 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 ไป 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 ไปลูก ไป ไปเมือเฮือนเฮาไป ไป ไป ไปเลย ย่างไปเลย ไปลูก ไป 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 ย่างไป ย่าง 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 ย่างไป ไป ไป อย่าแวะ อย่าแวะ ย่างไปเลย ไป ย่างไปลูก ย่างไป ไข่มุก ย่างไปลูก โอ้ ดากว่าบักตูน ไป ย่างไป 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 ดอกรัก ย่างลูก บรรยากาศยามแลงส่ำนี้กำลังงามครับ ไป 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 เออย่างแม่ ย่างแม่ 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 เออ เออ ไป ไปลูก ไป ย่างไป ไป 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 ย่างไปเร็ว ไป ไป ย่าง ย่าง ย่างแม่ ย่างแม่ ย่างไปเร็ว ไปลูก ไป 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 ขึ้นไปแม่ ยก ขึ้นไปแม่ ไปเร็ว ไป ย่างไป ไป ย่างไป ย่างไป ไป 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 ย่างแม่ ย่างแม่ ทอง ย่างแม่ลูก ไปแม่ ไป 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 ย่างไป ไปแม่ ย่างแม่ ย่างแม่ ไปเร็ว ไปเร็ว ย่างไปเร็ว ดาวไปย่างลูก แม่ ไปย่างไป มันค่ำแล้ว เร็ว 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 ย่างแม่ อีน่าย่างแม่ ไป ไปลูก ไป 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 โอ้ นี่ล่ะค่ำมานี่ ซั่วสิเข้าคอกได้ ซั่วสิเล็มอยู่หั่น ซั่วสิย่าง ซั่วสิตีงคิง ไป ไป ย่างแม่ ย่างแม่ เฮ้ย ไป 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 ย่างไป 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 เร็ว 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 ย่างแม่ ดาว ย่างไป ย่างไปเร็ว ย่างแม่ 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 ไป ย่างไป เนี่ย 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 อย่าแว่ อย่าแว่ ไปเลย ไป เร็วแม่ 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 เร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว นี่นะแม่ เนี่ย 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 มา มา เร็ว เร็ว ไป ไป ย่างไป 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 ไป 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 ย่าง ย่าง ย่างแม่ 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 ย่างไป มาแม่ เอา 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 แหม อีนี่ก็ได้ เคยเข้าคอกก็บ่เข้าได้เลยนี่ ออกไป ไปพุ้น ไปพุ้น ย่างไป ย่างไปลูก ย่างไป เข้าไป ให้กินอยู่ ไป ย่างไป ย่างไป มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ จบคลิปครับผม